ตาตาตา
หนูอยากได้ปลา Happy birthday to you ดูให้ป๊าป๊านะคะ มีข้างหลังด้วยเขียนว่าจากเจ แล้วก็เขียนว่าหัวใจจากเจ ลายเซ็นหนู แล้วหนูก็วาดรูปเสริมให้ด้วย สวยไหมวาดรูปหมา puppy love ไง มีรูปหมา
หนูเอาให้บอกว่านะคะก็จะมีจดหมายข้างในแล้วก็รูปหมาเหมือนกัน
เอามาคืน
ก็เป็นรูปหมาเหมือนกัน แต่ว่าเป็นหมาแบบไม่ใช่ของป๊าป๊าแล้วอันนี้ก็การ์ด อันนี้เป็นการ์ดแบบไม่ใช่การ์ดข้างหลัง ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ขอให้มีความสุขมาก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 นะคะ หัวใจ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  รักหนูตลอดไปนะคะ จุ๊บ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  แล้วก็ I love you
แกะเลยแกะเลย
แกะแล้วนะ
แกะเลย
แกะเลย
ดีใจ
แกะยากจัง
แกะยากเพราะว่าหนูใส่หนามันมีจดหมาย เดี๋ยวเปิดเข้าไปก็รู้เอง เพราะหนูจำไม่ได้แล้วว่าหนูเขียนอะไรลงไป
สุขสันต์วันเกิดเฮ้ยขอนแก่นอย่างนี้เหรอ
ไม่เป็นไรจ้ะหนูชอบเขียนผิด
สุขสันต์วันเกิดค่ะป๊าป๊า แล้วก็รูปอีโมจิยิ้ม
สุขสันต์วันเกิดค่ะป๊าป๊า
ดี
ไงเขาด้วยโอ้ยเต็มเลย
ป๊าป๊าเอาเจ๊เหม่งต้องอ่านให้ฟังดิ
รักป๊าป๊ารัก ป๊าป๊านะคะ แล้วก็ขอให้ป๊าป๊าอยู่กับหนูไปนานๆ จนป๊าป๊าจะอะไรดีนะ คิดไม่ออกอ่ะ งั้นไปคำอวยพรอย่างต่อไปกันเลยดีกว่านะ ขอให้ป๊าป๊าร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงทำงานปลูกผักดูแลเนิร์ดและถ่ายรูปเต้นให้ป๊าป๊าได้ รางวัลตอบแทน ทั้งหมดทุกอย่าง รักหนูมากมากแล้วหนูก็ รักป๊าป๊าเหมือนกันนะคะ รักรักรักหนูไม่รู้จะเขียนอะไรต่อแล้ว หนูอยากบอกป๊าป๊านะคะว่า ถึงแม้หนู <laughs> ไม่มีสระอู จะเขียนได้น้อยแต่หนูก็เต็มใจที่จะเขียนให้ค่ะ หมามีจีโบ คุณย่า คุณปู่ ย่าทวดกังฟู เพื่อนๆ ทุกคน หนูก็รักเหมือนกันนะคะ รักทุกคนเท่ากัน หมด หมด หนูไม่ได้รักแค่ใบเฟิร์นค่ะนะคะ หนูรัก ใบเฟิร์น
ว่าอวยพรใครวะเนี่ย
บางทีแต่หนูก็ยังรักครอบครัวอยู่นะ คะคุณครูไม่ เฟิร์น
คุณครูอะไร
ก็เหมือนกัน ค่ะ
เกี่ยวกับครูพี่หนิง
รัก โอเคมาดูภาพนี้ภาพนี้สวยไหม อันนี้หนู อันนี้หมามีคุณย่าเอลลอยป๊าป๊า <laughs> ป๊าป๊า อันนี้ป๊าป๊าใส่ชุดก่อสร้างอยู่แต่จิวชอบบอกว่าเป็นชุดว่ายน้ำส่วนจิวก็ใส่ชุดเหมือนหนูแต่ว่าแค่ไม่เอวลอยแค่นั้นเอง
มาดูคุณย่าดูของคุณย่าเอวลอย ไม่เห็นตัวเลย
รักป๊าป๊านะคะ อ่ะเก็บไว้เป็นที่ระลึกหนูวาดอีโมจิสวยมาก
จีบอลรักป๊าป๊าแล้วค่ะ มันมีน้ำเป็ดอยู่ไหน มันมีน้ำเป็ดอยู่ไหน
ใจ
มามี
ให้สุขภาพแข็งแรงครอบครัวอบอุ่นการงานก้าวหน้าร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ
อยู่กับคุณย่าตลอดไปด้วย
อยู่กับย่าตลอดไป
ซาลาเปาเป็ดน้อยน่ารักมากเลย
ซาลาเปาเป็ดน้อยวางเลย
เขียนว่า MK นะคะ อร่อยปะอันนี้อร่อยมากข้างล่างนี่คือหนู ส่วนตรงนี้ค่ะมามีเตรียมอาวุธที่กำลังจะกินเค้กนะคะส่วนคนนี้ย่ายิ้มแฉ่งส่วนจิโวก็ทำท่าเหม็นแบวนะคะเอ้ยไม่ใช่ค่ะ Y2K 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 สุขสันต์วันเกิดป๊าป๊านะคะภาพนี้ ให้สติกเกอร์มานะคะ
คุณย่า
เฮ้ยแกะได้ไงอะจิโบ มาหนูจะติดแล้ว หนูจะติด
ให้ติดให้ มาเดี๋ยวจะติดให้ของขวัญ
หนูจะติดหัวใจให้นะ สวยมากหนูจะแกะอันต่อไป
หรือว่า ลงไปในบางบางบ่เถื่อเป็นหญิงลับแลกับตกไปอยู่ตรงนั้นสั้นต่อถ้าหากว่าแม่นละอายเป็นอย่างเงียบนานแท้ดอก บ้านสบายจะอยู่ที่การของลงแบบ เวลาคือขอไปคือขอบ่อายไม่ได้คือการทั้งหลายคนไปละบายตัวนาค่ะคนสัญญาคือทั่วจังที่ผู้หลังกลางจุดทั่วปอเสียนะคะยังไงสัญญา อีลาเปียกทะเล อยากฝ่าแล้วกับพ่อแต่เจ้าอยากฝ่าแล้วกับพ่อแต่เจ้าย่ามเราแห่งเสาบ่สวงแห่งเสาบ่สวงเขาไปหัวระบาดใจดำแท้กับแท้ดำแท้ดำแท้กับแท้ดำแท้
เรามาก็
โลมา
มานะโลมามันไม่ใช่ปลามันมีครีบและมีหาง
โลมา ทำให้ฉัน
ให้ฉันอยู่ในคิดนั้นเธอ
คิด ให้ตัวฉัน
แต่ตัวฉัน คิดนั้นเธอ
จบ คือเซฟอินแม่ไอนี่แหละเลยติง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 ตังตังติงตังติงติงติงตังตังตัง ตืดึง
แต่ได้ฟลาวเอดึงฟลาวดึง
ตืดึง
ดึง ดึง
ตืดึงหนูทำผิด
ดึง
ตืดึง
เ
หนูทำผิด
จะเสกพี่มาให้เป็นไมบลู เที่ยวมันโดนละโมละโม love you love you อยากเป็นที่มาวันนี้จะเสกพี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูมันเป็นไม่ไหวหนูไม่มีมันพิเศษหนูมีแค่เพียง ฉัน รักพี่รักพี่รักพี่จ้าขอสั่งให้รักตามตา